สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะพามากับงานนิทรรศการ Wind Breaker กันนะ ซึ่งงานจัดอยู่ที่ เอ็ม บี เค ทุกคน ในงานก็จะมีของ Good Wind Breaker ขายฉ่ำมากเลยทุกคนก็มีตั้งแต่ผ้าห่มอะคริลงอะคริลิก มีขวดน้ำ มีที่รองแก้ว โอ้โห มีทุกอย่างที่คุณจะนึกได้อะ ซึ่งมันฟินมากสำหรับแบบคนรักนักเลงลมแบบเรานะ นี่ถุงตั้งกันเต็มเลย โคตรเท่ งานจัดอยู่ที่หน้า Animate เอ็ม บี เค ทุกคนก็ได้ที่ใหญ่ ๆ เลย อยากได้อันเนี้ยอะคริลิกอันนี้สวยมากนะของซูโอกับซากุระ อันนี้ก็เป็นอะคริลิกตัวเล็กๆนะ อันเนี้ยตัวละ สองร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะ ถือว่าแบบราคาใช้ได้นะแน่อยากได้ซากุระ แล้วก็อันนี้เป็นจิ๊กซอว์ซากุระนะ อันนี้น่ารักมากเลยครับ อันนี้ก็คือถ้าใครไป ห้าสิบ คนแรกตอนเช้าก็คือจะได้ magnet นะครับผม แล้วก็อันนี้การ์ดครับไอเนี่ยแหละ โอ้โฮ กาชาสิ่งที่มวมมาเรามากเลย ผมโดนไป สี่ร้อย ทุกคน มัน สอง ใบ ร้อย บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง สุ่ม ใช่แล้ว แล้วก็อันนี้ได้ไปถ่ายรูปตู้สติกเกอร์ด้วย